เอาละครับกลับมาเบรกสุดท้ายครับเรามาพร้อมกับเรื่องที่น่าชื่นชม
ครับผม ครับผม
เป็นเรื่องของพระภิกษุนะฮะ
แสดงความสามัคคีนะครับ ร่วมบูรณะโบสถ์นะครับ เออขอบคุณภาพจากเว็บไซต์เอ
โห
เอส ที วี นะครับ นี่นี่
น่าชื่นชมเนาะ
อันนี้เรียกว่าสามัคคีของจริง
แฟนเพจนะครับ ของวัดม่วงชุมสิงห์บุรีนะฮะได้มีการโพสต์ภาพพระภิกษุหลายต่อหลายรูปนะฮะกำลังช่วยกันบูรณะโบสถ์พร้อมกับการบรรยายข้อความบอกว่าไหนดูซิชาวพุทธจะกดแชร์ได้ยอดเท่าไหร่
อ่า
อ่า
เพราะว่าเรื่องอื่นอีกแชร์กันแบบว่ามาถึงมา
เออใช่ใช่ปรากฏว่า ภาพดังกล่าวนะฮะถูกแชร์ไปแล้วเกือบแสนครั้ง
ครับผม
โอ้โหดีจังเลยอะ รวมถึงมีคนกดไลค์นะฮะแล้วก็แสดงความเห็นมากมายซึ่งส่วนใหญ่ก็ชื่นชมแล้วก็บอกเหมือนกันว่า
ไม่ค่อยจะเห็นภาพนี้
ไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้อืมก็เป็นความสมัครสมานสามัคคีของพระภิกษุในบ้านเรานะครับเพราะว่าอย่างพูดถึงพระเนี่ยนะ
ครับผม
ก็คือ มักจะมีข่าวไม่ค่อยสู้ดี เรื่องของความเสื่อมเสียในวงการเยอะคือทุกวงการแหละมันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับอย่างวงการศาสนาเนี่ยเราไม่ได้บอกว่า จะดีเลิศไปทุกอย่างก็ ทุกศาสนาเขาสอนเป็นคนดีแต่มันก็จะมีพวกมารศาสนาแอบแฝงหรือว่า
ครับ อันนี้โบสถ์อันนี้โบสถ์ยังไม่ค่อยสูงมากนะ โบสถ์ยังไม่ค่อยสูงมากยังพอปีนได้
<laughs>
โบสถ์วัดดาวเนี่ยหูย
กี่ชั้นตึกกี่ชั้นเขาตึกกี่ชั้น
สูงอ่ะคือ ไม่รู้ตึกกี่ชั้นคือคือพื้นโบสถ์เนี่ยไม่ตั้งไม่ได้ตั้งอยู่กับพื้นธรรมดาคือตั้งขึ้นสูงขึ้นไปอีกอ่ะ
อืมอืม เนไม่ยอมเสี่ยงทำไมอ่ะ
ฮะ
ไปปูหน่อยไปปูกระเบื้องหน่อย
เอาเลยขอกวาดกวาดอยู่ข้างๆดีกว่า
เอาเลย อืมนะ
ทาพื้นทาอะไรดีกว่า
อืมนะฮะหรือว่าใครอาจจะมีภาพของความพิเศษนะฮะหรือว่าความชื่นชมนะฮะกับพระในวัดเนี่ยก็ส่งมาได้
ครับผม ครับ ส่งมาเลย
ใน Facebook ของเนนะครับ
ครับผม
อีกหนึ่งอันเป็นเรื่องของมูลนิธิกระจกเงาครับเปิดรับสมัครเพื่อนอาสาสมัคร
ครับผม ครับ ครับผมจัดเต็มรุ่นเฉพาะกิจวันพ่อนะครับระหว่างวันที่ห้า หก เจ็ดธันวาคมห้าแปดนะครับวันละห้าคนเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสถานที่มูลนิธิกระจกเงาวิภาวดีหกสิบสองนะครับ
หกสิบสอง
หน้างานช่วยต้อนรับและอำนวยความสะดวกขนย้ายสิ่งของให้กับผู้บริจาคครับติดต่อสมัครได้ที่
หน้าจอ
หน้าจอทีวีของเราเลยนะครับ
ซึ่งแผนที่การเดินทางของมูลนิธิกระจกเงานะฮะก็เข้าไปที่เว็บนะครับ mirror dot or dot th slash index dot php แล้วก็สี่เหลี่ยม contact us นะครับก็
ครับผม
ติดต่อเข้าไปหาง่ายนะครับ
โอเคฝากเรื่องเสื้อหน่อย
ได้เลยนี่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 
ใช่ มีคนสอบถามกันมาเยอะมากนะครับสอบถามกันเยอะ
เฮ้ยใครเป็นไฟมาเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ใช่เว้ยเสื้อ มีคนสอบถามกันมาเยอะมากนะเกี่ยวกับเสื้อว่ายังอยู่หรือเปล่าบอกเลยว่ายังอยู่นะครับสอบถามประมาณร้อยกว่าคนพอมาเปิดขายมันก็สั่งอยู่คนสองคนเหมือนเดิมไม่รู้มันจะทำเพื่ออะไรไอ้คนพันนี่นะครับ
ยังอยู่ยังอยู่ ยัง อ่ะเรามาอัปเดตหน่อยเสื้อนะฮะมีสามไซส์
ไซส์ ไซส์ S เหลือสามตัว
ไซส์ M สิบเจ็ดตัว
ไซส์ L เหลือสิบตัว
แล้วก็สนใจนะครับ inbox เข้ามาได้ที่แฟนเพจของเนวดาวออนทีวีนะครับ
ครับส่วนบางหลายๆท่านนะครับมา
เข้ามาคุย เฮ้ยเน่เน่
inbox มาว่าเฮ้ยผมเป็นเพื่อนเนเองสนิท
ขอเบอร์ ขอเบอร์
เรียนมาด้วยกันอะไรอะไรเงี้ยเอาเบอร์นี้ให้ผมหน่อยผมเพื่อนมันเดี๋ยวจะสั่งเสื้อสิบตัวทีมงานก็เอามาให้ดู ผมก็มองใครเนี่ย
กูรู้จัก
ผมลำเนาอยู่นี่นี่เรียนบ้านหนองมนกูเคยเรียนบ้านหนองมนหรือวะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อะบอสบอสอย่าเล่นกับเราแบบนี้ดิคือเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่
<laughs> เออ อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน
เป็นอะไรที่ส่วนตัว
ครับ
บางคนเนี่ยถ้าไม่สนิทกันจริงๆเนี่ยผมยังไม่ให้เลยเพราะบางทีโทรมาอย่างเงี้ยแบบ
โอ้ยขนาดสนิทกันบางทีโทรไปยังไม่รับสายเลยทีมงานโทรไปหายังไม่รับสายเลย
รับดิ
รับเลยดิ
ถ้าไม่ใช่เบอร์ที่เมมไว้ก็จะไม่ค่อยรับไงส่วนใหญ่ไงอะไรเงี้ยเพราะว่าบางบางบางทีโทรมาบางทีมันมันมันเป็นเรื่องที่บางคนก็โทรมาเรื่องไม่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 เป็นเรื่อง
ครับ นะฮะ อ่ะ ไม่เป็นเรื่อง
<laughs> บางทีก็โทรเฮ้ยเนี่ยเนี่ย เด็กมึงมีเรื่องกับเด็กกูเนี่ยเอาไงวะปึ๊บปึ๊บฮะมีอะไรกันน่ะโน่นนี่นั่นเรื่องหญิงเรื่องหญิงเออเออเดี๋ยวบอกมันให้เฮ้ยกูไม่ยอมนะกูยังกูไม่ยอมแล้วก็ไม่ไม่ไม่แล้วมึงใคร
<laughs>
มึงมึงมึงใครกูเองไงจำไม่ได้เหรอกู
กูไง
กูกูป๊อตไงกูป๊อตน้องพี่ตึงอ่ะพี่ตึงมึงรู้จักพี่ตึงใช่ไหมบอกเออเออเออพี่ตึงรู้จักพี่ตึงเออเออกูน้องพี่ตึงได้กูรู้จักพี่ตึงแต่กูไม่รู้จักมึง
ตึงไหนวะ
มึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงพูดอย่างนี้มึงเป็นใคร
<laughs> กูมาเนียน
เออว่างงอ่ะบางทีก็งงอ่ะแต่ด้วยความที่คุยก็
แอบอ้างแอบอ้าง
อ่ะครับครับครับไปก่อนบางทีครับ ครับครับเดี๋ยวครับนี่ใครนะครับ โอ้มันเยอะแยะจริงเนี่ยอย่างคนโทรมาอย่างเงี้ย
ครับผม เออ ยอบานเนี้ยรับไหม
รับ มีอยู่ไม่กี่คนหรอกไอ้ไม่มีไอดีเนี่ย เดี๋ยวจะไปทำอย่างนี้บ้างแล้ว
นะฮะอ่ะนอกเหนือจากเอ่อที่คุณจะเข้ามาทักในแฟนเพจหรือว่าใน inbox ของเนวัดดาวแล้วนะ เลขที่บัญชีก็ขึ้นละหน้าจอขึ้นขอขึ้นอีกทีหนึ่งเผื่อว่าหลายคนสนใจนะครับ
ครับ ครับผม
ก็มีทั้งของซุปเปอร์บันเทิงเฮงๆนะฮะแล้วก็บัญชีออมทรัพย์ของกสิกรที่คุณ
ครับ ครับผมไม่มีไม่มีบัญชีคุณเสิร์ชนะครับ ไม่มีไม่มีครับ
คุณเสิร์ชนี่เรียกว่า ช่วงปลายปีเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสดีที่เราจะนำเงินทั้งหมดเนี่ยที่ได้เนี่ย
ครับ อ่า ครับ
เข้าบัญชีคุณเสิร์ชครับหนึ่งแปดห้าศูนย์หกสามสอง
เข้าบัญชี รายการจำไว้นะครับนี่คือคน
หนึ่งเก้าเก้ากรุงเทพ
คนที่คอยเอารายการมาเป็นผลประโยชน์นะครับแล้วรายการที่ทำเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะ
เที่ยวหาหอกครับ
ดีครับผม
ยังอยู่นะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารายการจะยังอยู่นะครับ
ยังอยู่สิ นี่โอ้ยพูดจาดีมากเนี่ยเดี๋ยวพี่อวยกลับเดี๋ยวพี่อวยกลับเรื่องหนังเรื่องละคร
อ่า
อาทิตย์นี้นะฮะสิบโมงถึงสิบโมงครึ่ง
ครับ
ทุกวันอาทิตย์ถ้าดูไม่ทันรีรันอีกรอบวันเสาร์นะ
ครับ
จะพาไปเที่ยว กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ใช่ไปกาญจนบุรีไปล่องแพด้วยแล้วก็นั่งเขานี่นั่งรถไฟ
ครับ
เหมือนรถไฟขบวนคอรมอที่เขาเหมาขบวน
คอรมอรถไฟขบวนคอรมอรถไฟอะไรวะ
ของของนายกอ่ะ
อ๋อ
เหมาทั้งโบกี้ไป
ครับ
ดีใช่โอ้โหบวกเลขกันทั้งลำเลยทีเดียว
ทำไมอ่ะ อ๋อ
นับคนเนี่ยมาครบไหมมาครบไหมอ่าเก้าคน
อ๋อคนมันเยอะใช่ไหม
อ่ะเก้าคนนี่อะไรแปดคนอ่ะเก้าคนชนะแปดคนนี้เออ
ครับครับ มันอยู่ในสายเลือดนี่เรื่องพวกนี้
แล้วก็ไปล่องแพแล้วก็อีกวันนึงก็ไปเที่ยวค่ายสุรศรีที่เขาถ่ายทำ
อ่าอ่าอ่า
สมเด็จพระนเรศวร
ครับครับครับ
ไปมาแล้วเหรอ
ยังไม่เคยไปครับเคยแต่โดนเข้าค่ายที่สุรศรีนะครับ
นะฮะอาติดตามได้นะครับเป็นความตั้งใจของเสิร์ชเองครับรายการเที่ยวหาหอก
ครับผม
ทุกวันอาทิตย์ สิบโมงถึงสิบโมงครึ่งไม่ทันก็ดูวันเสาร์อีกรอบหนึ่ง
ครับ
สิบโมงถึงสิบโมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆเนี้ยเราก็จะบอยเพิ่งถ่ายรายการกับพี่กบทรงสิทธิ์ก็ให้เกียรติมารายการเหมือนกันพี่กบบอกจริงๆยังไม่ไม่ไม่ออกรายการทำเพื่อนะ
ครับ ครับ
ออกเพราะว่าชื่อรายการเที่ยวหาหอก
อ๋อเอ้ยได้ข่าวไปสัมภาษณ์พี่พี่ปีเตอร์มาด้วยนี่
ไม่รู้ว่าพี่มาคุยหาหอกอะไร ปีเตอร์ใช่
สัมภาษณ์เรื่องอะไรเหรอ
อ๋อหนังละครละครซีรีส์
แล้ว ซีรีส์เรื่องอะไรอ่ะ
อ่าตีใหญ่ดับดาวโจร
โอ้โหน่าดูไหมอ่ะ
น่าดูเนเล่นมันเนเล่นไหม
ใครเล่นใครเล่นบ้าง
แกนั่นแหละ
ไอ้ฉันเล่นเหรอโอ้
<laughs>
ผมผมทำหน้าที่เป็นอะไรอ่ะ
อะ
ผมทำหน้าที่อะไรบ้าง
ตายอย่างเดียวอ่ะ <laughs> นะฮะก็เป็นเอ่อซีรีส์
<laughs> ผมเนี่ยผู้กำกับเขาเขียนบทมาแบบว่า
อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ไม่ได้อย่างใจ
เปิบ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 ถามได้เลย
แก้บทให้
กูแก้เดี๋ยวนั้นเลยปั๊บปั๊บปั๊บขีดลบขีดลบ
<laughs> เออนะฮะก็
แต่กับเขาชอบกันนะ
แกเขาบอกว่าเนก็ขนน้องๆไปเล่นด้วยเหรอ
ใช่
ได้ตังค์ไหม
ก็ได้คนละนิดหน่อยแต่คือมันเป็น
เออ
มันเป็น ยังไงอ่ะมันเป็นโอกาสของชีวิตหนึ่งอ่ะ
นี่วันเนี้ย พี่เพิ่งคุยนะพี่เพิ่งรู้ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของตีใหญ่ที่เป็นอดีตแต่นี่คือ
ไม่ใช่ผมเคยบอกพี่แล้ว
เออ
ผมเคยบอกพี่แล้ว
มันเป็นเรื่องของ
คนที่มีดวงคล้ายตีใหญ่
พี่เต๋า เต๋าสมชายเป็นตีใหญ่เป็นเป็นตัวเอก
ใช่ พี่ชายฝาแฝดผมเอง
จริงเหรอ
ไปนั่งถ่ายรายการทีมงานก็บอกว่าโอ้ยพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่เต๋ามาแล้วโอ้กูได้เจอพี่เต๋าแล้วกูเจอพี่เสกแล้วทีนี้กูเจอพี่เต๋าแล้วขอนใจเราอะไรก็ไปนั่งรอตั้งแต่ตีห้าพี่เต๋าอยู่ไหนวะ
มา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 
พี่เต๋าอยู่ไหนไม่มา
อ้าวที่มันเร็วอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เร็วมันไม่พี่เต๋าเขาไม่ได้ติดคุกนี่บทผมเนี่ยคือบทบทติดคุกคืออยู่ในคุกทั้งตอน
อ๋อ อ๋อของแก เนี่ย
นะ
พี่เต๋านี่
ทีมงานหลอกผมเองว่าพี่เต๋ามาเดี๋ยวได้เจอพี่เต๋าแน่เลยพี่เต๋ามาถ่ายประมาณสามสี่วันพี่เต๋ากูอยู่ไหนไม่เจอสักวัน
<laughs> เจอไหม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
โอ้กิ้ว
แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนี่คือ on air วันที่ ยี่สิบหก มกราคมวันเกิดเต๋าด้วย
ผมเข้าไปเปลี่ยนบทของหมดเลยตั้งแต่ชุดการแต่งตัวคำพูดคำจาของนักโทษในเรือนจำต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ่า
ใช่คือเวลาเราเห็นหนังในที่เป็นเกี่ยวกับเรือนจำเนี่ยชุดนักโทษเนี่ย กี่เรื่องกี่เรื่องก็จะเป็นชุดสีน้ำตาลนะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งชุดนั้นนะคือจะบอกให้จริงๆมันเป็นชุดเยี่ยมญาติ
อ๋อเหรอ
ชุดใส่ใส่
เราก็เข้าใจผิดมาตลอด
ใส่ออกมาตอนเยี่ยมญาติคืออยู่ในเรือนจำจริงๆไม่ได้ใส่ชุดแบบนั้นหรอก
อืม
จะใส่กางเกงอะไรก็ได้กางเกงเนี่ยตัวนี้ก็ได้
อ่า
ตัวนี้ก็ได้ใส่ได้เสื้ออย่างเงี้ยใส่ได้หมด
เออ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  เออเออนะฮะอ่ะติดตามกัน
ผ้าใบใส่ได้หมด
ยี่สิบหก มกราคมนะฮะก็จะ on air แล้วกับตี๋ใหญ่ดับดาวโจร
ครับ
นะฮะ
ดูแล้วต้องดูให้ได้ต้องดูให้ได้
สิบสองตอนนี่เหรอมันสั้นนี่วะ
ต้องดูให้ได้ชีวิตผมยังสั้นเลยนะภาษาอะไรกันหนัง
โอ้ซีรีส์เขาไม่เรียกละครเขาเรียกซีรีส์นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ แหมรับตังค์ยัง
เอาว่าเล่นถ่ายรับตอนเดือนนั้น
ใช้เป็นมูมแล้วเนี่ยใช้เป็นอี้ไปแล้ว
ไม่ไม่เออใช้เป็นไอ้นี่ไปแล้วใช้เป็น
ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ใช่
นะฮะอ่ะก็ฝากไว้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาเดี๋ยวมีโปรแกรมใหม่ไหมเสาร์อาทิตย์นี้
ก็เสาร์อาทิตย์นี้ไม่น่าจะมีอาจจะอาจจะไปอยุธยาอาทิตย์นี้
โอ้เดินทางอีกแล้ว
ไปงานศพ
อ้าวเหรอโอ้เศร้าจังเดี๋ยวศุกร์เสาร์ที่นี้จะไปถ่ายรายการเที่ยวหาหอก
งานศพญาติ ฮะ
ที่หาเขาใหญ่
อ่า
จะไปถ่ายที่
โหอากาศดีๆเลยอ่ะ
ดีสิไปที่ซินิคอลเรียกซินิคอลไหม
เออทีนี้ไม่ชวนกู
ซินิ <laughs> ดิวที่พักฟรีหมดแล้ว
โอ้
ที่พักดีหมดเลย
ทีนี้ไม่ชวนกูได้พาลูกพาเมียไปด้วย
โอ้ <laughs> ไม่จะไป
โอ้ชวนไปแต่อะไรอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไปเนี่ยซอยเนี้ยใกล้ๆเนี้ยรถก็ติดชิบหายจะพาไป
อะไรไม่เคยชวนเลย ไปถ่ายทำที่สวนน้ำซินิคอลที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือใหญ่มาก
พี่บอกผมทำไม ผมไม่ดูด้วยรายการพี่ผมจะบอก
อยากตบปากทีมงานพิเศษโม้เกินเวลาแล้ว อ่าจบก็ได้วะนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันกับเนวดาวทีวีนะครับ
เฮ้ยทีมงานทำไมเราไม่เปลี่ยนโครงรายการเป็นแบบนั้นบ้างวะพาไปเที่ยวพาไปกินอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยู่ที่เอ่อครีเอทีฟทีมงานชื่อตุลนะครับผมเพราะว่า รายการจะดีจะร้ายเนี่ยอยู่ที่มัน รายการจะดีอยู่ที่เราสองคนแต่ถ้ารายการจะเลวจะร้ายอยู่ที่กันดีไหมเออนะครับอ่ะเดี๋ยวสำคัญที่สุดก็คืออาทิตย์นี้ดูเที่ยวหาหอกก่อน
ครับผม
สิบโมงถึงสิบโมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวปีหน้ายี่สิบหกมกราคม
จ้า ดูสิบโมงถึงสิบโมงครึ่งนะครับพอสิบโมงเปิดดูเที่ยวหาหอกนะครับพออีกสิบโมงห้าทีปิดทีวีไปซะเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไร
เอ้ย ปานายีกูบ้างนะฮะเอานี้ไปดีกว่านะฮะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสามทุ่มสวัสดีครับ